ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meow Ploy วันนี้ก็จะมาทำแบบคลิป สั้นๆง่ายๆ ว่าเราจะได้ปรับตัวในการถ่ายในครั้งต่อๆไปด้วย อันนี้ถ้าใครชอบคลิปประมาณนี้ก็สามารถกดไลค์กดเม้นต์เม้นต์มาบอกได้ ไป อันนี้เป็นหนังสือที่สั่งจากเอ่อสำนักพิมพ์บงกช โอ้ น่ารักมากเลย ในมังงะจะมีเนื้อเรื่องที่ต่างกับอนิเมะ ก็เลยซื้อมา สิบเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ฮ่าฮ่าฮ่า จะดูอันนี้เขาห่อให้ดีมากเลย อันนี้แบบโพนี่ด้วยนะ <laughs> เห็นตรงนี้ก็รู้เลยว่าแบบโพนี่ โอ้โห ยัดมาแน่นมาก แบบ ยอมใจเลยอะ หนังสือปลอดภัยทุกเล่มครับ รู้สึกว่าจะมีออกเหลืองๆเล่มหนึ่งแฮะ เล่มเจ็ด แต่ไม่เป็นไร เราเสพเนื้อเรื่องอยู่แล้ว ถ้าถามว่าซื้อประมาณเท่าไหร่ ประมาณห้าร้อยกว่าบาท สิบสองเล่มเนี้ย เพิ่งเห็นว่าเมื่อกี้เรียงผิดเอาใหม่ <laughs> นี่ต้องเรียงงี้ ตอนนี้ยังไม่อ่านก็เลยยังแบบไม่ไม่ได้แกะเป็นเล่ม เดี๋ยวตอนอ่านค่อยแกะเป็นเล่มเอา นี่อยากเอาพอจะอวดแล้วลดเสียงดังเชียว นี่แล้วเราก็อันเนี้ยซื้อมาแกะก่อนนานแล้วไง แต่ว่าอยากเอามาอวด ซื้อของสยามอินเตอร์ช็อป เขาก็จะห่อแบบนี้มาให้ ห่อบับเบิ้ลหลายชั้นนะ แต่เราก็แกะดี <laughs> นี่ซื้อมาถึงเล่มแปด น่ารักมากเลย ก็ยังไม่ได้แกะอ่านเหมือนกัน ยังไม่มีเวลาอ่านเท่าไหร่ ชึบชึบ แล้วแบบสวยด้วยนะประเด็นนะ อันนี้เป็นภาพเหมือนครอบครัว สวยแบบตึงตาตึงใจ <laughs> ไม่มีอะไรอยากอวดเฉยๆไปแหละ <laughs> นี่แล้วก็มากับมุมเดิมๆ ที่ใช้ตัดผม แต่วันนี้เราจะไม่ได้ตัดนะ แล้วเราก็ เราอะจริงๆเราอยากไว้ผมสั้นด้วย แต่ว่าทีเนี้ยเราอะเป็นคนที่แบบ รู้สึกว่าพอไว้ผมสั้นมันจะรู้สึก แปลกๆตรงคอมันร้อนอะ ไม่รู้ว่าทำไม <laughs> เราเราอะรู้สึกคนเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ถ้าเราตัดผมสั้นประมาณนั้นน่ะ เราร้อน แต่ว่าอนาคตอะถ้าเราผมยาวอีก เราก็จะตัดผมสั้นอีก เอาไปบริจาคเหมือนเดิม <laughs> เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า มาลองกินขนมที่เรายังไม่เคยลองกินเว้ย แต่อันนี้เหมือนพี่ชายแกะกินไปแล้วนะ ซื้อมาตั้งนานยังไม่ได้กินเลย ส่วนอันนี้ก็เพิ่งซื้อ พี่สาวซื้อมา เออเป็น จากอะไรนะ จากห้างญี่ปุ่นอะอะไรดองดองกี้อะใช่ปะไม่แน่ใจยังไม่เคยไปอะ แต่เห็นในเน็ตมันน่ากินดีก็เลยฝากให้พี่ซื้อมา อันนี้ค่อยกินตอนเย็นแล้วกัน ยัง เพราะว่ามันต้องใช้ไมโครเวฟ งั้นเรามากินกับรีวิวสองอันนี้ก่อนเลย รู้สึกว่าเหมือนอันนี้มีอีก อีกรสหรือเปล่า หรือว่าอีกหลายรส รู้สึกว่ามีอย่างอื่นด้วยแต่ว่าร้านที่เราไปซื้อมีแค่สองรสนี้ กินเลยดีกว่า อันนี้จริงๆตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะแบบใหญ่กว่านี้หน่อยไง <laughs> แต่ว่าเราเห็นแล้วแหละ เม็ดประมาณเนี้ย นิ้วโป้งอะไรเงี้ย อันนี้เราจะลองชาเขียวก่อน ก็กลิ่นชาเขียวนะ คล้ายๆไอ้คิทแคทชาเขียวอะ อันนี้เราแช่ตู้เย็นอะ รู้สึกว่า จะมีความกรุบกรุบของสตรอเบอรี่ด้วย ตอนกัดเข้าไปที่สงสัยรู้สึกว่าสตรอเบอรี่มันแบบ พุ่งออกมาแบบแปลกๆอ่ะ มันออกเปรี้ยวๆหวานๆหน่อย มันก็เลยรู้สึกแปลกๆ ชาเขียวก็จะออกหวานๆนิดๆ รู้สึกมันแปลกๆ แต่มันก็ใช้ได้ แต่มันต้องเคี้ยวใช้แรงเคี้ยวนิดนึง มันก็แปลกๆ มันก็สตรอเบอรี่ชาเขียว <laughs> ลองช็อกโกแลตกันดีกว่า ตอนนั้นน่ะซื้อประมาณหกสิบบาท แต่ว่าใช้คนละครึ่งนะ อยากรู้ว่าว่าซองนึงมีกี่ชิ้นนะ สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้าชิ้น รีวิวชาเขียวต่ออีกนิดนึงนะ พอหมดแล้วมันก็รสชาติอะไรหมดไปเลย มีติดฟันนิดนึง แต่ว่ากลิ่นชาเขียวมันก็ยังอยู่ๆในปากนิดหน่อย มันก็แปลกๆสำหรับเรา แต่มันก็กินได้เนาะ ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ก็เหมือนกับชาเขียวเลย ขอขอกินน้ำแป๊บนึง กลิ่นช็อกโกแลตมัน รู้สึกก็ยังไม่ค่อยออกนะ กินเลย อืม สตรอเบอรี่โดดมาเลยอะ สตรอเบอรี่มันเปรี้ยวหวานโดดมาเลย แล้วช็อกโกแลตก็จะหนึบๆ ตอนนี้เหมือนสตรอสตรอเบอรี่หมดแล้วความหวานช็อกโกแลตก็เลยออก ตอนนี้เริ่มติดฟัน จะบอกว่าชาเขียวมันก็มีแบบออกรสประมาณอย่างนี้เหมือนกัน แต่ว่าชาเขียวมันจะแบบ drop กว่านิดหน่อย ติดฟันอะ แต่แต่แต่เรารู้สึกชอบช็อกโกแลตมากกว่า เพราะเราอาจจะติดหวานด้วยแหละ ชาเขียวมันจะไม่ค่อยหวานเท่าช็อกโกแลต ช็อกโกแลตมันจะแบบ พอเคี้ยวๆไปเรื่อยๆมันจะออกหวาน เข้ากับสตรอเบอรี่อีกหน่อยอีกที ถ้าให้ซ้ำรู้สึกว่าเราอาจจะ ซ้ำช็อกโกแลตมากกว่า แต่ว่าสตรอเบอรี่นี่แบบ <laughs> โดดมากเลยอะ แต่แต่ก็อร่อยไง มันอร่อยแต่มันแบบยังยังไม่ค่อยสุดของเราอะเนาะ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะ อาจจะแบบใครชอบแบบ เมมเต็มเฉย ก็ใครชอบความเปรี้ยวหวานของสตรอเบอรี่ที่แบบนำมาก่อน ก็แนะนำได้เลยไอ้ขนมอันเนี้ย เพราะเปรี้ยวหวานสตรอเบอรี่แบบมาก่อนเลยอะไอ้ครั้งแรกที่กัดแบบเข้าไปใช่ไหมนั่นแหละมาก่อนเลย แล้วก็พวกช็อกโกแลต พวกชาเขียวอะไรพวกเนี้ยเคยตามมาทีหลังหลังสตรอเบอรี่หมด มาเรามาต่อกับคันจุกุโอซาสึบะเตะ มันหวานญี่ปุ่นทอดรสเนยแช่แข็ง อันนี้เดี๋ยวเราจะขอตัวไปแกะก่อน พอดีว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอามาอบหมดไง ก็เลยแกะอย่างนี้แล้วกัน ไม่ได้แกะตามที่เขาให้ ข้างในจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวที่ใส่จานก่อน หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเอาไปเวฟก่อนนะ จริงๆเขาจะมีหน่วยแค่ว่าครึ่งถุงกับถุงหนึ่ง เวฟเท่านี้เท่านี้ ห้าร้อยวัตต์ สองนาที ครึ่งถุงอะไรเงี้ย แต่นี้เราเอามาเป็นแค่ชิ้นเนี่ย เราก็ประมาณไปนาทีกว่าแล้วกัน ที่เหลือก็ มันถ้ามันยังแบบไม่ค่อยอุ่นเราก็จะอบเพิ่ม อันนี้เราอุ่นไปนาทียี่สิบวิ หนึ่งนาทียี่สิบวิ เลยก็จะมีออกมาหน่อย เนื้อมันก็หนึบๆหน่อยนะ จริงๆก็น่าจะแค่สักสี่ห้า สี่สิบห้าวิหรือห้าสิบวิก็น่าจะได้แล้วแหละ เราอุ่นเยอะเกินไปบ้างเนี่ย กลิ่นมันก็หอมๆเนยนะ มันร้อนอะ มันก็หอมเนยนะ แต่จะไม่ได้ออกหวานมาก เนื้อก็ ไม่ได้ฉ่ำนะ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะตอนที่เราอบก็ได้ ร้อน ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นตอนที่เราอบนะ แต่ก็เป็นเนื้อที่มันหนึบๆ คล้ายๆมันต้มแต่ว่าอันนั้นเขาเขียนว่ามันมันทอดใช่ไหม ร้อน จะไม่ได้คล้ายกับไอ้มันที่อุ่นอะไรเนี้ย เขาเรียกอุ่นนะ มันเผาอะไรเงี้ย จะจะไม่ค่อยคล้ายกัน อันนี้จะออกแห้งๆกว่าหน่อย แต่ก็ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นที่เราอุ่นก็ได้ แล้วก็จะหนึบๆ หอมๆเนย โดยรวมว่าก็ดี แต่ก็ยังไม่ค่อยถูกใจเราเท่าไหร่ ส่วนตัวจะชอบมันเผาที่มันแบบหวานๆ ฉ่ำๆ หนึบๆนะ โอ้โห แต่อันนี้ก็เอามากินแทนได้ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย ถ้าถูกใจก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ บ๊ายบาย อืม อาจจะเป็นเพราะเราอบก็ได้เนาะ เพราะเมื่อกี้ไปกินตรงหัวที่มันแบบช่ำๆ มันก็ดูช่ำๆหน่อย อันนี้ทั้งเปลือกเลย กินไปกินมาก็อร่อยดีนะ ก็ถือว่าเอามากินเล่นได้เลยอะ